สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวรอบโลกจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมของตลาดกันก่อนนะคะ สำหรับฝั่ง Forex นะคะ ก็เมื่อวานเนี่ยก็มีประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ของอังกฤษแล้วก็แคนาดานะคะ แต่ว่าข่าวเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อราคามากนักนะคะ ส่วน Silver แล้วก็ทองคำนะคะ Silver ทองคำเนาะ ก็มีการปรับตัวลงเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าปิดตลาดมานะคะ ก็ปิดบวกอย่างโดดเด่นเลยนะคะ สำหรับทองคำเนี่ยก็บวก ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ Silver ก็บวก หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนน้ำมันนะคะ น้ำมันเมื่อวานเนี่ยน้ำมันก็วิ่งทรงๆ แล้วก็มีทำท่าเหมือนจะขึ้นนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ ก็ปิดตลาด เป็นลบนะคะ ก็คือลงค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ จริงๆก็ความผันผวนเนี่ยก็เนื่องมาจากข่าวรัสเซียยูเครนนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าใครจำได้เนี่ยเขาบอกว่ารัสเซียเนี่ยถอนกำลังทหารไปแล้วนะคะ เมื่อวันจันทร์เนี่ยเราอ่านข่าวนี้เนาะ แต่มาพอมาวันนี้เนี่ยก็มีข่าวออกมาบอกว่าไม่ได้ถอนจริงๆนะ แต่ว่ากลับมีการเพิ่มกำลังทหารอีก เจ็ดพัน นายด้วยนะคะ เรื่องความไม่แน่นอนของรัสเซียยูเครนเนี่ยก็เป็นประเด็นที่กดดันน้ำมันอยู่นะคะ แล้วก็ในฝั่งคริปโตแล้วก็ Bitcoin Ethereum นะคะ ก็มีการปรับตัวลงนะคะ ก็ Bitcoin นะคะ ก็ลงที่ติดลบ หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน bond yield อายุ สอง ปีนะคะ ก็มีแรงซื้อเข้ามานะคะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็มีข่าวสำคัญนะคะ สองข่าวนะคะ ของฝั่งฝั่งอเมริกานะคะ เมื่อวานก็จะมีการประกาศตัวเลข retail sale กับ core retail sale นะคะ retail sale เนี่ยหรือว่ายอดค้าปลีกของอเมริกา อันนี้เป็นเดือนต่อเดือนนะคะ อันนี้จะเป็นเดือนมกราคมนะคะ ก็ประกาศนะคะ ออกมาที่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่คาดการไว้ที่ สองจุดหนึ่ง นะ ค่อนข้างดีกว่าที่คาดการณ์ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ส่วน core retail sale นะคะ อันนี้จะเป็นยอดค้าปลีกที่ไม่รวมยอดขายรถยนต์นะคะ คาดการไว้ที่ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าออกมาถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็ยอดค้าปลีกที่เพิ่มขึ้นของอเมริกานี้นะคะ ก็มาจากการซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ แล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่ซื้อมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยอดขายสินค้ากีฬาแล้วก็น้ำมันเบนซินเนี่ยลดลงนะคะ ตัวเลขดังกล่าวเนี่ยก็สะท้อนถึงแบบผู้ผู้บริโภคเนี่ยเขาก็มีการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็พวกสถานประกอบการด้านอาหารเครื่องดื่มนะคะ ก็มียอดขายลดลงเพียงแค่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็ถือว่าลดไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามันมีข่าวของการแพร่ระบาดของโอไมครอนเนาะ เท่าที่ดูแล้วก็โอไมครอนเนี่ยก็ไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยอดค้าปลีกของเดือนธันวาคมนะคะ มีการปรับลดลงด้วยนะคะ เพราะว่า เราจะเห็นว่าค้าปลีกที่ประกาศเมื่อเดือนมีนาคม เอ่อ ของเดือนธันวาคมที่ประกาศมกรานะคะ ติดลบ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้มีการแก้ไขตัวเลขนะคะ ว่าติดลบที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกข่าวนึงนะคะ จะเป็นข่าวเกี่ยวกับเฟดนะคะ การเปิดเผยรายงานการประชุมของเฟดนะคะ ก็เปิดเผยมาเมื่อเวลาตีสองของบ้านเรานะคะ จริงๆเนี่ยเขาก็ประชุมไปแล้วเมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มกราที่ผ่านมา วัน เมื่อวานเมื่อคืนนะคะ ก็มีการเปิดเผยการประชุมออกมานะคะ ก็สรุปคร่าวๆนะคะ ก็คือคณะกรรมการเฟดเนี่ยส่วนใหญ่ก็เห็นพ้องต้องกันว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะว่าจะปรับขึ้นเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็คณะกรรมการเฟดบางส่วนเนี่ยก็บอกว่า ด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง แล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อที่สูงมากๆในปัจจุบันเนี่ยอาจจะทำให้เฟดเนี่ยปรับขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าที่เคยปรับขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมแต่ละครั้งนะคะ อันนี้ก็เป็นแค่ความเห็นของคณะกรรมการนะ เฟดยังไม่ได้บอกนะคะว่าเขาจะทำหรือไม่ทำนะคะ พูดเหมือนเป็นในๆว่าอาจจะมีการขึ้นสองครั้งในเดือนเดียวหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือแค่ความเห็นคณะกรรมการนะคะ ตัวเฟดเนี่ยเขาไม่ได้บอกอะไรเลยนะคะ แม้ว่าในแถลงการณ์เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ระบุอะไรนะคะ ว่าจะขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยก็แต่เท่าที่ดูแล้วก็เป็นการส่งสัญญาณนะคะ ตามที่ตลาดคาดนะคะ ว่าเดือนมีนาคมเนี่ยน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็แถลงการณ์เนี่ยก็ยังระบุด้วยนะคะ ว่าเฟดเนี่ยยังคงปรับลดวงเงินในวงในการเข้าซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณนะคะ หรือว่า คิว อี นั่นเองนะคะ ก็จำนวน สามหมื่น ล้านดอลลาร์ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็จะทำให้ คิว อี เนี่ยสิ้นสุดในเดือนมีนาคมนะคะ ถ้า คิว อี สิ้นสุดในเดือนมีนาคมเนี่ยอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยได้นะคะ เราอาจจะต้องดูนะว่าเขาจะขึ้นหรือไม่ขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือเฟดเนี่ยเขาไม่ได้บอกเลยนะว่าเขาจะขึ้นเมื่อไหร่ยังไง แต่เขาบอกแค่ว่าเขาจะขึ้นเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่าตลาดเนี่ย price in เรียบร้อยแล้วนะว่าปีนี้จะขึ้นนะอาจจะ หนึ่งถึง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะขึ้นถึง ห้า ครั้ง หก ครั้งนะคะ ตลาดเนี่ยจริงๆแล้วก็ price in ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับข่าวตามตารางวันนี้นะคะ เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยมิวอ่านไปแล้วเนาะ เมื่อเช้าตอน เจ็ดโมงครึ่งนะคะ ก็มีการประกาศตัวเลข อ่า employment change นะคะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงในการจ้างงานของฝั่งออสเตรเลียนะคะ ก็เพิ่มขึ้นที่ สิบสองจุดเก้า เค นะคะ ส่วน unemployment rate นะคะ หรือว่าอัตราการว่างงานเนี่ยเท่าเดิมนะคะ ก็เท่ากับที่คาดการณ์ก็ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยจะมีการประกาศข่าว สต็อกน้ำมันดิบด้วยนะคะ สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับ ข่าวน้ำมันนะคะ เดี๋ยวคุณหนุ่มจะเป็นคนเล่าให้ฟังนะคะ เชิญคุณหนุ่มได้เลยค่ะ
โอเคได้เลยครับขอบคุณคุณมิวด้วยนะครับก็สำหรับของผมนะครับนะเริ่มด้วย ข่าวของเมื่อวานก่อนนะครับมีประกาศ ซี พี ไอ ของอังกฤษใช่ไหมครับทาง โอ เอ็น เอส นะครับ หรือว่าสำนักงานสถิติแห่งชาติอังกฤษนะครับรายงานว่าเงินเฟ้อพุ่งเข้าไป ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะในเดือนในเดือนมกราคมนะสูงสุดในรอบสามสิบปีเลยนะครับแล้วก็คาดการณ์นะครับว่าน่าจะพุ่งต่อไปอีกนะถึง เจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนเลยนะครับทั้งนี้ครับเมื่อวานก็ยังมีประกาศ ซี พี ไอ ของฝั่งแคนาดาด้วยนะครับฝั่งแคนาดาครับถ้าเกิดว่าเป็น year on year นะหรือว่าเทียบรายปีนะครับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเทียบกับ เพิ่มขึ้นมานะจากตอนเดือนธันวาครับที่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่านะครับที่มันขึ้นมาเยอะๆนะครับมันมาจากน้ำมันครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหักเงินเฟ้อนะจากทางของน้ำมันออกนะหรือว่า exclude excluding นะครับตัวแก๊สโซลีนออกไปนะครับ ซี พี ไอ ครับจะอยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบรายปีนั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อวานมีประกาศในเรื่องของน้ำมันดิบคงคลังด้วยนะครับน้ำมันดิบคงคลังครับ มีการสต็อกน้ำมันเพิ่มขึ้นครับ หนึ่งจุด หนึ่งสอง เอ็ม นะหรือว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาร์เรลนั่นเองนะครับเมื่อเทียบกับ เมื่อเทียบกับคาดการณ์นะครับที่ว่าน่าจะลดลงเก้าหลัก เก้าแสน บาร์เรลนะครับ แล้วก็คุชชิ่งนะครับน้ำมันที่อยู่ในโอคลาโฮมานะครับลดลดลงมานะครับ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาร์เรลนะครับแก๊สโซลีนนะครับที่คาดว่าน่าจะมีสต็อกเพิ่มขึ้น ห้าแสน บาร์เรลนะครับก็ถูกปรับลดลงนะลดลงไปลดลงไปติดลบเลยนะถูกใช้ออกไปนะครับ หนึ่งจุดสาม ล้านบาร์เรลนะครับแล้วก็ distillate นะครับหรือว่า น้ำมันนะที่พร้อมกลั่นนะครับก็ลดลงไปนะลดลงไปไม่ต่างจากเดิมมากนะครับที่คาดการณ์ว่าจะลดลงไป หนึ่งจุดห้า ล้านบาร์เรลนะครับอ่า หนึ่งจุดห้าสี่ ล้านบาร์เรลนะครับอ่าออกมาจริงๆก็คือลบ หนึ่งจุดห้าห้า ล้านบาร์เรลนั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ตัวถึงแม้ว่าตัวน้ำมันดิบนะครับจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าค่าเฉลี่ยนะค่าเฉลี่ยในในรอบห้าปีครับยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในรอบห้าปีถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นทางฝั่งของอเมริกาครับแล้วมันส่งผลจริงๆแล้วมันส่งผลไม่เยอะนะครับในในส่วนในส่วนที่ทำให้ราคาน้ำมันดิบนะทั้ง Brent แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยลดลงมา ลดลงมาเยอะมากๆนะจากเมื่อวานนะครับ ตอนที่เปิดตลาดนะครับราคาน้ำมันดิบยังพุ่งขึ้นไปอยู่เลยนะครับแต่พอตลาดปิดนะฮะตลาดปิดนะแล้วมันน้ำมันดิบมีการปรับตัวลดลงมานะครับต่ำกว่าต่ำกว่าจุดเดิมอีกนะครับนะน่าจะไปอยู่ที่ราคาราวๆ นะครับนี่จะเห็นออเดอร์ผมด้วยนะอยู่ที่จุดสูงสุดที่จุดต่ำสุดที่มันลงไปครับคือ แปดสิบแปดจุดหนึ่ง นะสำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ ตรงนี้นะครับมันเกิดมาจาก การคาดการณ์ว่าน่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับอิหร่านนั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับฝรั่งเศสซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตีนะเข้าไปช่วยเจรจานะครับให้ นำเอา agreement นะอันเดิมนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ agreement ที่ถูกเจรจาต่อรองโดย พี ไฟว์ plus วัน นะครับซึ่งตัว พี ไฟว์ plus วัน เนี่ยจะจะประกอบไปด้วยจีนนะครับฝรั่งเศสรัสเซียนะครับ สหราชอาณาจักรนะครับอเมริกาแล้วก็ plus วัน ก็คือ plus เยอรมนีเข้าไปนะเป็น agreement ที่ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนิวเคลียร์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันสามารถบรรลุข้อตกลงนี้ได้นะครับมันจะทำให้ supply ของน้ำมันนะครับที่อิหร่านสามารถผลิตได้นะครับตอนปี สองพันสิบห้า ครับอิหร่านนะครับสามารถส่งออกน้ำมันได้ถึง สี่ ล้านบาร์เรล ต่อวันเลยนะครับถ้าเกิดว่าการเจรจานี้บรรลุแล้วอิหร่านสามารถที่จะ ปล่อยน้ำมันออกจากประเทศได้ในระดับเดิมนะระดับ สี่ ล้านบาร์เรลต่อวันได้นะครับก็จะไปชดเชยนะ ในกลุ่มของ โอเปก แล้วก็ โอเปก plus นะครับที่ไม่สามารถทำตาม ทำตามเป้าหมายเดิมได้นะที่ที่พยายามจะเพิ่มกำลังการผลิตแล้วก็มีปัญหากันภายในประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นความคาดหวังครับของนักลงทุนนะครับมันเลยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลดลงมานั่นเองนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราติดตามต่อไปครับว่าการเจรจาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับการสรุปข่าวนะครับจาก ATFX ครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ